นะลูกนะ ครับ หายเร็วๆ
มอลลี่หายไวๆนะลูกขอบคุณนะคะ
จะได้กลับบ้านนะ
ไม่ได้ฟันหักสักหน่อยนึงคุยมั่งนะ
ครับ ครับ
ได้ยินเสียงคุยอยู่นี่
อืม
น้อง มอลลี่
นะ นี่
หายไวๆนะลูก
เดี๋ยวน้องลองพูดดิ นี่ป๊าป๊ามาแล้ว
มอลลี่มอลลี่
ป๊าป๊ามาแล้วนะลูกนะ โอเคไหม หมอดูแลน้องอย่างดีเลย
ต้องกินอาหารด้วยนะลูกนะ นะมอลลี่นะเดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะถ้าหายแล้วนะลูกนะ
มีคน บริจาคช่วยเหลือน้องเยอะเลย เอาเงินรักษาน้องอย่างเดียวเลย ให้น้องหายไม่ต้องกลัวนะ นะ นี่มัน เราค่อยกลับไปวิ่งเล่นกันอีกนะ ไปวิ่งเล่นที่บ้านกันอีกนะ เบสซี่อยู่บ้าน อารวยก็อยู่บ้าน นะ เบสซี่รอลูกอยู่ นะครับ
เจ้ามอลลี่เดินทางกลับดาวแล้ว จากเหตุการณ์เมื่อ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มอลลี่สุนัขไซบีเรียนฮัสกี้ถูกราดน้ำมันแล้วจุดไฟเผาทั้งเป็น กลางถนนอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ก่อนที่สุนัขตัวดังกล่าวจะวิ่งหนีกลับมาที่บ้านไฟลุกท่วมตัวบาดเจ็บสาหัส ด้านมูลนิธิ Watchdog Thailand ได้ประสานให้เจ้าของแจ้งความเพื่อติดตามผู้กระทำผิดมาดำเนินคดี จากนั้นได้เผยเรื่องราวปลอบโยนหัวใจ เมื่อพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระเมตตารับมอลลี่ไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ ราชเลขานุการในพระองค์จะเดินทางมารับมอลลี่ที่สงขลาเพื่อพาเข้ารับการรักษาต่อที่กรุงเทพมหานคร ในวันนี้ค่ะ 20 กุมภาพันธ์ 2569 แต่แล้วเช้าวันนี้ เจ้าของมอลลี่ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการเรื่องเล่าเช้านี้ ระบุว่าคุณหมอโทรมาแจ้งเมื่อเวลา 8 นาฬิกา ว่ามอลลี่เสียชีวิตแล้ว เอกสารทุกอย่างที่เตรียมไว้ต้องหยุด เนื่องจากวันนี้วางแผนไว้ว่า 8 โมงเช้าจะต้องเดินทางไปกองบิน 56 เพื่อพามอลลี่บินไปรักษาตัวที่กรุงเทพ และทุกหน่วยงานก็ได้เตรียมความพร้อมเอาไว้หมดแล้ว แต่ทุกอย่างต้องยุติลง นายสัตวแพทย์ประจำโรงพยาบาลสัตว์มอ.ผู้ดูแลเปิดเผยรายละเอียดการรักษามอลลี่ที่ถูกส่งตัวมาตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมา โดยระบุว่าสภาพบาดแผลจากการถูกเผามีความรุนแรงถึงระดับ 4-4.5 จากเต็ม 5 ผิวหนังได้รับความเสียหายเกือบ 100% ทั่วร่างกาย จนเกิดภาวะเนื้อตายในวงกว้าง ส่งผลให้เกิดภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดอย่างรุนแรง และนำไปสู่การล้มเหลวของอวัยวะภายในหลายระบบ ทั้งภาวะไตวายที่ตรวจพบปริมาณปัสสาวะน้อยผิดปกติ และภาวะตับวายที่แสดงอาการผ่านภาวะตัวเหลืองคล้ายดีซ่าน นอกจากนี้ก่อนเสียชีวิตยังพบภาวะลิ่มเลือดอุดตันบริเวณขาหน้าและขาหลังขวาจนเนื้อเริ่มเปลี่ยนเป็นสีคล้ำ เนื่องจากไม่มีเลือดไปเลี้ยง ซึ่งภาวะแทรกซ้อนสะสมทั้งหมดนี้เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ไม่สามารถยื้อชีวิตมอลลี่ไว้ได้